แพรก็เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับกับ เอ่อรุ่นพี่รุ่นรุ่นใหญ่ในเกาหลีค่อนข้างเยอะอย่างเช่นห้าห้าอ่ะถ้าเกิดใครดูรายการ Running Man ก็ก็น่าจะรู้จักห้าห้า เอ่อปาร์คจุนฮยองอย่างเงี้ยปาร์คมยองซู นะคะ
영상 올릴 거 하나밖에 없어.
อ่ะให้ก็야อืม
이거밖에 없 어.
เราก็เอาอย่าพึ่งสิอัครเดช이거
이거 이거 하는 거.
진지한 얘기하고 있어 ก็ แพรก็เลยได้ รับรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมอะไรหลายๆอย่าง
무슨 진지한 얘기 인데.
ในเวลาเวลาออกรายการที่เกาหลีเนี่ยรายการ ออกทีวีแค่สี่สิบห้านาทีอ่ะหรือหนึ่งชั่วโมงเขาถ่ายกันห้าชั่วโมงอัพนี่คือความจริงของรายการเกาหลีไอรายการ Knowing Brother อะไรนั่นน่ะที่มีคังโฮดงเป็น เอ็ม ซี Main อ่ะแล้วก็มีเอ่อซูเปอร์จูเนียร์อะไรเงี้ย รายการนั้นแค่ ตอนหนึ่งแค่หนึ่งชั่วโมงปะแต่เขาถ่ายกันห้าถึงสิบชั่วโมงเลยนะคะทุกคน ของเกาหลีเนี่ยถือว่าเป็นเป็นการแข่งขันที่สูงมาก แพรก็เคยมีโอกาสมากับกลับมาทำพอแพรก็นึกว่าโอเคเวลาทำงานอย่างเงี้ยมันก็นึกว่าจะมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่พอได้มีโอกาสลองกลับมาถ่ายรายการที่ไทยบ้างแพรก็เห็นได้ถึงความแตกต่าง ถ้านิสัยของคนไทยอย่างเงี้ยคนไทยจะเป็นคนนิสัยแบบสบายๆรู้ไหมคนเกาหลีเขาพูดถึงคนไทยว่าอะไรคนเกาหลีคนเกาหลีเขาจะพูดถึงคนไทยเวลาเขาพูดถึงคนไทยปุ๊บเขาจะมองบอกว่าคนไทยเป็นคนยิ้มเก่ง เวลาคนเกาหลีพูดถึงคนไทยคนเกาหลีจะบอกว่าคนไทยมีวัฒนธรรมไม่เป็นไรไม่เป็นไรสังเกตว่าทำไมคนเกาหลีเขา
뭔 얘긴데?
เขา그냥 한국 태국 문화คนเกาหลีเวลาเวลาเขาเรียนภาษาไทยอ่ะเขาเรียนคำว่าอะไรคำว่าไม่เป็นไรเห็นปะไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบาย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 문화ก็คือวัฒนธรรมความสบายสบายใจของเออคนไทยเป็นคนที่ชิล เวลา ในวงการในเวลาอาแพรพูดถึงสายงานตัวเองละกันเวลาในกองถ่ายอ่ะเวลามีคนทำผิด คนไทยก็จะแบบโอเคอ่ะชิลๆถึงแม้ว่าจะมีอะไรในข้างใน
맞는 말도 아닌데 그 게.
ถึง
다 네 생 각만 하는 거잖아.
아 니 야 아, 와, 내 얘기하고 있는 건데 내 경 험 얘기 하고 있는 건데 왜 지금 이렇게 하는 거야?
네 생 각 만.
อ่ะเวลามีคนสมมติคนทำผิดในกองเงี้ยคนไทยถึงแม้ว่าเราจะมองว่าคนเนี้ยผิดจริงๆแต่สิ่งที่คนไทยจะพูดออกมาเราก็จะพูดว่าแบบเออไม่เป็นไรอ่ะรอบนี้ถือว่าเรียนรู้กันอ่ะประสบประสบการณ์อะไรเงี้ยรอบหน้าเอาใหม่ แต่คนเกาหลีเวลาเขาตักเตือนอะไรเขาก็จะจริงจังมาก สังเกตว่าเวลาไอดอลเกาหลีพลาดเรื่องโดนขุดอดีตหรือว่าเคยไปทำร้ายอะไรเคยไปแบบบูลลี่ใครสมัยมัธยมอย่างเงี้ยก็จะโดนกดดิ่งให้อยู่ในสังคมนี้ไม่ได้อีกเลย ในขณะที่คนไทยเป็นคนให้อภัยเก่ง อันนี้มันไม่ใช่ความผิดนะทุกคน แพรไม่ได้บอกว่าสังคมเกาหลีไม่ดี คนเกาหลีใจแคบ คนเกาหลีเห็นแก่ตัวมันไม่ใช่ แพรจะมาคุยเรื่องว่าทำไมเกาหลีถึงการแข่งขันสูง ทำไมคนเกาหลีถึงไม่มีนิสัยใจกว้าง ทำไมคนเกาหลีถึง ถึงดูเรื่องผลประโยชน์อันเนี้ยเยอะ เพราะว่าอะไรทุกคนสังเกต แพรขอย้อนไปกับเรื่องเอ่อสมัยสงครามโลกโอ้โหไปไกลมาก แต่อันนี้คือเรื่องที่คนเกาหลีพูดกับชาวต่างชาติบ่อยมากๆ ในเวลาที่เขาพูดถึงประเทศตัวเองว่าทำไมประเทศของเราถึงเป็นประเทศที่การแข่งขันสูง สมัยช่วงก่อนสงครามนะคะ ความจริงอะทุกคนดูสังเกตค่าเงินบาทกับค่าเงินวอนเกาหลีอะประเทศไทยเป็นประเทศที่เคยเจริญมากกว่าเกาหลีมาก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  เอ่อ บี ที เอส บ้านเรามีก่อนรถไฟฟ้าเกาหลีอีกนะคะรถไฟฟ้าประเทศไทยมาก่อน ค่าเงินบาทเคยเป็นค่าเงินที่สูงกว่าเกาหลี ประเทศไทยมีตึกมีอะไรก่อน เรามีเทคโนโลยี มีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะก้าวไกล แล้วก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างจะพัฒนาสูงกว่าเกาหลีอยู่ระดับหนึ่งในช่วงสงคราม คราวนี้เนี่ยพอ พอมีสงครามมาปุ๊บ คือช่วงช่วงสงครามโลกแล้วก็ช่วงสงครามเกาหลีเหนือเกาหลีใต้อะเศรษฐกิจแล้วก็เขาเรียกว่าสภาพจิตใจของคนเกาหลีอะในประเทศเขาอะค่อนข้างจะ drop ลงมากๆ แล้วก็ไม่มีอาหารกินทุกคนสังคมเขาอะทุกคนจะต้องแย่งเสบียงกัน ถ้าฉันให้คุณกินฉันตาย มันไม่มีการแบ่งปันกันใน
뭔 아니 뭔 얘긴데 말을 해봐.
ใน 지금 전쟁이에요. 한국 전쟁 มันไม่มีการมันไม่มีคำว่าน้ำใจในโลกสงครามเนี่ย ถ้าฉันให้เสบียงคุณกิน ฉันอดตาย นี่ถึงเป็นสาเหตุ แล้วอันนั้นอ่ะมันก็คือปลูกฝังอยู่ในวัฒนธรรมเกาหลีมาเรื่อยๆ ถึงเป็นสาเหตุที่ว่าคนเกาหลีอ่ะเขาค่อนข้างจริงจังในการใช้ชีวิตมาก สังคมเวลาคนเกาหลีจบการศึกษาไปแล้ว แล้วเขาไปทำงานอยู่ในบริษัท ไม่ว่าจะเป็นด้าน entertainment หรือว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนน่ะ สังคมการแข่งขันสูงมาก ถ้าเกิดผลประโยชน์ฉันฉันแบ่งปันแบ่งปันให้ใครปุ๊บ ฉันเนี่ยแหละก็จะเป็นคนที่เสียได้เอง คือมันไม่ใช่ความผิดเลยนะคะทุกคน แต่ถ้าทุกคนนึกย้อนไปในสมัยสงครามโลก สงครามเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ที่เขายังทะเลาะกัน แล้วก็ยังทะเลาะกันไม่จบมาถึงจุดเนี้ย คำแพรจะบอกนะคะ ทุกคำพูดที่แพรเอามาพูดในไลฟ์วันนี้ ไม่ใช่คำที่แพรคิดมาเอง แต่เป็นคำที่รุ่นพี่ที่เกาหลีทุกคน ไม่ว่าจะในวงการหรือนอกวงการ หรือไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจใหญ่ ๆ เล็ก ๆ ของเกาหลีหลาย ๆ คน แพรก็เวลาคนเกาหลีเขาถามแพร ว่าคุณแพรคุณแพรมาอยู่เกาหลีแล้วมี culture shock อะไรบ้างแพรรู้สึกว่าวัฒนธรรมไทยกับเกาหลีแตกต่างกันยังไงทุกคำที่แพรพูดในรายการเกาหลีแพรก็จะบอกว่า
아, 못 따라다니까 개 빡치네.
คนเกาหลีมีนิสัย빨리빨리 문화อ่ะทุกคนสังเกตเขาว่า빨리빨리คนเกาหลีจะเป็นคนใจร้อนเร่งร้อนเวลาพักพักกินข้าวพักกลางวันอ่ะเขาก็จะรีบกินเขาก็จะรีบกินรีบไปเพราะว่าเขารู้สึกว่าการกินข้าวเนี่ยเสียเวลาทำมาหากินทำอะไรต้องทำไวพักข้าวกลางวันเขารีบกินแล้วสู้เอาเวลาไปนอนพักในบริษัทยังดีจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่คนไทยเนี่ยอัครเดชมาใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแพรสองอาทิตย์อัครเดชพูดเลยนะว่าคนไทยกินช้ากินข้าวช้ามาก
아, 화가 나!
เพราะอะไร คนไทยอ่ะคนไทยเวลากินข้าวกันเราถือว่าเราเป็นการแลกเปลี่ยนอ้าวหม่าม้าวันนี้ทำอะไรมาบ้างวันนี้แพรเรากินไปคุยไปมันคือการใช้เวลากับครอบครัวในขณะที่คนเกาหลีมองว่าการกินข้าวอ่ะเสียเวลาทำมาหากินอ่ะอันนี้คือเป็นความอันนี้แพรไม่ได้พูดถึงทุกคนนะแพรพูดถึงคนส่วนใหญ่คุณปุ๊บปิ๊บขอบคุณค่ะแพรก็เลยเวลาแพรไปพูดในรายการเกาหลีคนเกาหลีเขาก็จะสัมภาษณ์แพรแพรก็จะบอกว่าคนเกาหลีเป็นคนใจร้อนทำอะไรรู้สึกว่าเร็วจังเลยค่ะแพรเป็นคนกินข้าวช้าอะไรเงี้ยแพรก็เลยถามพวกรุ่นพี่เกาหลีว่าแบบแต่แพรรู้สึกจริงๆนะว่าว่าสังคมเกาหลีเนี่ยการแข่งขันสูงมากหรือว่าเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องการแบ่งปันความรู้กันอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวแพรจะเล่าเรื่องประสบการณ์ตอนแพรเคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนให้ที่ที่เกาหลีเอ่อจังหวัดมกโพนะคะภาคชอนลานัมโดแพรไปเรียนม สี่ อยู่ที่โรงเรียนนั้นเรียกได้ว่าเป็นอันนี้พูดได้เลยว่าเป็นจังหวัดชนบทเลยแหละขนาดเป็นโรงเรียนที่อยู่ในชนบทนะคะทุกคนเอ่อแพรเคยเจอประสบการณ์ที่ว่าอ๋อ나 지금 진지한 얘기하고 있어. 이거 좀 꺼줘.
오,
ขอบคุณค่ะคุณเอกขนาดเป็นโรงเรียนเล็กๆในชนบทนะคะสิ่งที่แพรเคยเจออันนี้แพรไม่ได้บอกว่า
멋대로 해가 지고 다.
วัฒนธรรมเกาหลีไม่ดีนะเอ่อตอนนั้นอ่ะเวลาแพรอยู่ไทยอย่างเงี้ยเวลามีอะไรข้อสอบอะสังเกตนักเรียนไทยเราก็จะแบบอ่ะแชร์แชร์ข้อมูลกันเฮ้ยพวกแกพวกแกวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสอบเรื่องนี้เรื่องนี้นะอ่ะทุกคนไปท่องจำบทนี้มาอันนี้คือนักเรียนคนไทยใครใครเคยเป็นบ้างในขณะที่นักเรียนเกาหลีตอนนั้นน่ะแพรแพรสนิทกับคนที่เรียนค่อนข้างเก่งเลยแหละในห้องแพรไปเรียนที่โรงเรียนชนบทแห่งหนึ่งของเกาหลีมาหนึ่งปีการศึกษาแพร
자,
ถามข้อมูลเขาเพราะว่าเราเป็นนักเรียนต่างชาติเนาะเขาเขาอะสนิทกับแพรเขาก็เลยบอกเขาก็เลยเขาอะเขาเป็นเพื่อนสนิทของแพรเขาก็เลยบอกว่าเออเขาเห็นว่าแพรเป็นนักเรียนต่างชาติเขาก็เลยบอกข้อมูลว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะสอบเรื่องนี้เรื่องนี้นะเสร็จปุ๊บ แล้วโอแพรก็เลยได้ข้อมูลมาแต่ว่าเหมือนกับก็มีนักเรียนอีกอีกหลายๆคนในห้องคือถ้าเกิดปกตินิสัยแพรที่ไทยอย่างเงี้ยแพรก็จะประกาศให้มันรู้ไปเลยทั้งห้องว่าแบบเฮ้ยพวกแกพรุ่งพรุ่งนี้สอบอันนี้ทุกคนไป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 จดจำอันนี้มานะไปท่องศัพท์อันนี้มานะแพรก็ทำเหมือนกับที่แพรเคยทำในไทยแพรก็ไปทำในห้องเรียนเกาหลีเกิดอะไรขึ้นรู้ปะแพรถูกเพื่อนคนนั้นงอนเลยว่าทำไมเอาข้อมูลที่เขาให้ ไปประกาศ อะไรอย่างเงี้ย มันคือการแข่งขันแพรก็เลยเข้าใจว่าอ๋อ ข้อมูลเรื่องเรื่องข้อสอบเรื่องเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่แบบคุณครูเขาเขาบอกใบมา เขาอยากให้ตัวเขากับเพื่อนสนิทของเขาเท่านั้นที่รู้ เวลาสอบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเรื่องจริงค่ะทุกคนแพรก็เลยโดนเพื่อนคนนั้นงอนไปเลยว่าว่าแพรเอาไปบอกเพื่อนเราเราก็อยากจะแบ่งปันนะแบบเอ้ยถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดนักเรียนทั้งห้องออกมาแล้วมีคะแนนเท่าๆกันน่ะมันก็จะน่าจะดีถูกไหมคะทุกคนมันก็จะเป็นความสุขของเด็กทั้งห้องกลายเป็นว่าดีซะอีกห้องเรากลายเป็นห้องเด็กเรียนเก่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่สังคมเกาหลีเขาไม่คิดอย่างนั้นแต่ว่าเพื่อนแพรคนนั้นก็ยังจะเป็นยังเป็นเพื่อนสนิทของแพรอยู่ทุกวันนี้นะนี่ขนาดเป็นโรงเรียนที่การการแข่งขันไม่ได้สูงขนาดนั้นนะทุกคนเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดมกโพ ซึ่งเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างจะชนบทเลยแหละในในเกาหลีนาชิมกพูดอย่างเงี้ยอืมเขาก็เลยงอนแพรเลยเขาบอกว่าเขาอะให้ข้อมูลนั้นกับแพรเพราะเห็นว่าแพรเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็เห็นว่าแพรเป็นนักเรียนต่างชาติเขาก็เลยอยากช่วยแต่เขาบอกว่าการที่แพรเอาข้อมูลดีๆอย่างเงี้ยไปบอกกับคนทั้งห้องกลายเป็นว่าแพรหักหลังเขา
뭔 얘기 하 는데?
ก็เลยงอนกันแพรก็เลยอธิบายให้เขาเข้าใจว่าเออคนคนไทยแบบมองในในในแง่มุมว่าแบบเออปกตินักเรียนคนไทยแบบชิวๆอะเราก็แบบแชร์ข้อสอบกันทั้งห้องอะไรอย่างเงี้ยแต่โอ้ยไอเข้าใจยูนะเขาก็เลยแพรแพรก็เลยได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนสนิทคนนั้นเพื่อนสนิทคนนั้นก็เล่า เวลาที่แพรคุยเรื่องการแข่งขันสูงในประเทศเกาหลีอะรู้ไหมคนเกาหลีทุกคน พูดเรื่องอะไรรู้ป่ะทุกคนจะพูดเรื่องสงครามเกาหลี
아,진
มันไม่ใช่เรื่องแย่ค่ะทุกคนมันไม่ใช่เรื่องแย่ นักเรียนคนนั้นที่เป็นเพื่อนสนิทของแพรเขาก็พูดเรื่องสงครามเกาหลีว่าแบบเออโอเคตอนนี้เราเข้าใจกันแล้วว่าวัฒนธรรมเราแตกต่างกันคือ คือมกโพก็เป็นอีกอีกจังหวัดหนึ่งที่ที่โดนโดนโจมตีหนักนะตอนตอนตอนสมัยสงครามเกาหลีอ่ะเขาก็พูดเลยว่าสมัยที่เรามีสงครามกันเนี่ยอ่าโดนญี่ปุ่นรังแก แล้วก็ต้องแย่งเสบียงกัน คือเขาก็พูดมาหลายๆเรื่องว่าเกาหลีอ่ะโดนอะไรมาบ้างในสมัยสงครามโลกสงครามเกาหลีมันทำให้พื้นฐานของคนเกาหลีอ่ะ
니 혼자 다 해, 이거?
มีผลประโยชน์อะไรก็ต้องรีบเอาเข้าตัวไว้ก่อนก็เหมือนสงครามอ่ะถ้าเกิดฉันเอากล้วยชิ้นเนี้ยให้คนนี้กินอ่ะพรุ่งนี้ฉันอาจจะอดตายก็ได้อ่ะ
니 혼자 다 해, 리?
เข้าใจปะ มันไม่เหมือนกันในขณะที่เมืองไทยเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใคร อ่ะเราอาจจะเคยมีกรุงอยุธยากรุงแตกบ้างแต่เมืองไทยเราชื่อว่า Kingdom of Thailand เมืองไทยเป็น Kingdom เป็นคนที่มีความเป็นอิสระค่อนข้างสูง
니 혼자 다 하라 고.
เมืองไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครดังนั้นนิสัยพื้นฐานของคนไทยเป็นคนสบายสบาย
대답해라고.
เอ่อคนไทยเป็นคนสบายสบายคนไทยเป็นคนให้อภัยเก่งสังคมคนไทยการแข่งขันไม่สูงอาจจะเครียดน้อยกว่าเกาหลีแต่มันก็มีข้อดีข้อเสียนะข้อดีของของเกาหลีก็กลายเป็นว่าประเทศเขาพัฒนาเร็วมากเพราะว่าอะไรหลังสงครามหลังส
아,
เว้나 지금 엄청 긴 얘기하고 있 어.
무슨 긴 얘 기.
나 지금 한국이 왜 한국 문화가 왜 경쟁률이 높은 문화를 가지고 있는 반대로 태국은 슬로우 라이프고 태국은 천천히 괜찮아 สบายสบาย한 문화는 왜 이런 문화가 생기 는 지 무 슨 문 화 차이인지 난 그 얘기하고 있는데 넌 뭐가 마음이 급 하다 고 왜 이러 고 있는데 거기 오케이 거기 ขอบคุณค่ะ
거 기 거 기 거 기 거기. 알았어, 거 기 거 기. 아니, 아니 니 멋대로 이렇게 막 키고 이렇게 하고 아.
อืม